อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่ 165 ชูหยาจิ้นจู่นั้นคอแข็งยิ่ง นางเดินยกสุราคารวะไปทั่วห้อง ทำให้บรรยากาศคึกคักขึ้นมาอีกครา พลันได้ยินพระชายาองค์ชายสามเอ่ยขึ้นว่า เหตุใดวันนี้องค์หญิงสี่จึงมิมาเล่า พระชายาขององค์ชายสี่จึงเอ่ยแทรกขึ้นเสียงแผ่วเบาว่า ได้ยินว่าราชบุตรเขยแต่งอนุ จึงเกิดการวิวาทกัน ในราชวงศ์นี้นั้นมีองค์หญิงทั้งหมด5พระองค์ องค์หญิงใหญ่อภิเษกไปยังแดนไกล องค์หญิงสามสิ้นพระชนม์แล้ว นอกจากฟางโหรวซึ่งเป็นองค์หญิงห้าที่ยังทรงพระเยาว์ ก็มีเพียงองค์หญิงรองกับองค์หญิงสี่ที่อภิเษกแล้วยังพำนักอยู่ในเมืองหลวง ตามกฎแล้วราชบุตรเขยมิอาจแต่งอนุได้ แต่องค์หญิงสี่อภิเษกมาหลายปีก็ยังไม่มีบุตรชาย ถึงแม้จะมีฐานะเป็นองค์หญิงก็มิอาจไม่ยอมจำนนด้วยเหตุผล พระชายาองค์ชายสามฟังแล้วก็เข้าใจขึ้นมาทันที จึงได้แต่ส่ายหน้ามิพูดจาอันใด ชูหยาจิ้นจู่กลับรู้สึกเบื่อหน่าย นางอยากจะไปสนทนากับฉงสี่และเจินเมี่ยวเสียมากกว่า อย่างไรก็ดีกว่าอยู่รับรองคนพวกนี้หลายเท่า ขณะที่กำลังหงุดหงิดในใจอยู่นั้น ก็เห็นองค์หญิงฟางโหรวเดินถือจอกสุราหยกขาวเข้าไปหาหลัวเทียนเฉิง หัวหน้าผู้บัญชาการหลัว สุราจอกนี้ฟางโหรวขอดื่มคารวะท่านแล้ว ขอบพระทัยพะยะค่ะ หลัวเทียนเฉิงมิได้พูดอันใดให้มากความ เขายกสุราขึ้นดื่มรวดเดียวหมดจอก ในแววตาขององค์หญิงฟางโหรวมีประกายชนิดหนึ่งเกิดขึ้น นางกำลังจะเอ่ยสิ่งใดบางอย่าง แต่กลับถูกชูหยาจิ้นจู่ดึงตัวออกไป หัวหน้าผู้บัญชาการหลัว อีกไม่นานข้าก็ต้องจากไปอยู่แดนไกลแล้ว ต่อไปบิดาและมารดาข้าก็คงต้องขอให้ท่านและคุณหนูสี่ช่วยดูแลแทนแล้ว ย่อมต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วพะยะค่ะ หลัวเทียนเฉิงยกสุราขึ้นดื่มอีกจอก แต่ในใจกลับยังคงคิดถึงแต่เจินเมี่ยว ไม่รู้ว่าวันนี้ที่นางต้องค้างแรมอยู่ที่จวนหยงอ๋องนั้นจะราบรื่นดีหรือไม่ เจินเมี่ยวที่หลัวเทียนเฉิงกำลังเป็นห่วงอยู่นั้นได้หลับไปนานแล้ว แม้แต่อาหารค่ำก็มิได้กิน นางหลับไปกระทั่งเช้าวันต่อมา ตอนที่นางตื่นขึ้นก็เห็นชิงเกอนั่งสับประงกหลับอยู่ปลายเท้าตน ชิงเกอ อาหลวนเล่า เจินเมี่ยวนวดคึงหัวคิ้วตน ชิงเกอตื่นขึ้นมาจึงรีบเอ่ยตอบว่า ยังมิเห็นพี่อาหลวนเลยเจ้าค่ะ อาหลวนที่กำลังถูกเอ่ยถึงกลับเดินเข้ามาอย่างรีบร้อน ท่าทีร้อนรน ต้าไหนใน ท่านตื่นแล้วหรือ บ่าวจะปรนนิบัติท่านล้างหน้าบ้วนปากเองเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวส่างเมาแล้ว สติปัญญาทุกอย่างล้วนแจ่มชัดขึ้นมาก นางจ้องมองอาหลวนแล้วเอ่ยถามว่า อาหลวน เจ้าลนลานอันใดกัน อาหลวนมีสีหน้าวิตกขึ้นมา นางลังเลครู่หนึ่งจึงเอ่ยว่า ต้าไหนใน ดูเหมือนจะเกิดเรื่องขึ้นกับชูหยาจิ้นจู่แล้ว ตอนนี้หวังเฟยกำลังดุด่าอยู่เจ้าค่ะ เกิดอันใดขึ้น เจินเมี่ยวตาสว่างขึ้นมาทันที หากมิใช่เรื่องใหญ่จริง ตามเหตุผลแล้ว หวังเฟยคงมิดุด่าชูหยาจิ้นจู่ ทั้งที่นางยังคงอยู่ที่นี่เป็นแน่ ดูเหมือนว่าหลังจากงานเลี้ยงฉลองเมื่อคืนผ่านไป ชูหยาจิ้นจู่ก็ได้ละเล่นได้บทกลอนกัน แต่ไม่ทราบด้วยเหตุใดกลับมีบทกลอนครวญหารักปะปนเข้ามา ซึ่งเป็นลายมือของชูหยาจิ้นจู่เองเจ้าค่ะ บทกลอนควรหารัก เจินเมี่ยวตกใจยิ่ง บทกลอนนั้นเขียนว่าอย่างไร อาหลวนลังเลครู่หนึ่ง เจินเมี่ยวร้อนใจยิ่ง อาหลวน รีบพูดมาเดี๋ยวนี้ อาหลวนกัดฟันเอ่ย ท่านเกิดข้ายังมิเกิด ข้าเกิดท่านกับชรา ท่านแค้นที่ข้าเกิดช้า ข้าแค้นที่ท่านเกิดเร็ว ประโยคหลังกลับค่อยๆแผ่วเบา จนไม่ได้ยิน ใบหูอาหลวนแดงก่ำขึ้นมา แค้นที่มิอาจเกิดในเวลาเดียวกัน ทุกเมื่อเชื่อวันผูกพันรักใคร่ เจินเมี่ยวกลับอึ้งงันไป แค้นที่มิอาจเกิดในเวลาเดียวกัน ทุกเมื่อเชื่อวันผูกพันรักใคร่ คนผู้หนึ่งแค้นที่มิอาจเกิดในเวลาเดียวกัน ทุกเมื่อเชื่อวันผูกพันรักใคร่งั้นหรือ ชูหยาจิ้นจู่ต้องถูกคนกลั่นแกล้งเป็นแน่ ตีให้ตายนางก็ไม่เชื่อว่าชูหยาจิ้นจู่จะเขียนบทกลอนเช่นนี้ออกมาได้ เจินเมี่ยวลุกยืนขึ้นทันที ต้าไหนใน เจินเมี่ยวสวมอาภรณ์พลางเอ่ยว่า เร็วเข้า ข้าจะไปหาชูหยา รอกระทั่งแต่งกายเรียบร้อยแล้ว เจินเมี่ยวก็เกิดลังเลขึ้นมา อาหลวน เรื่องเมื่อวาน สถานการณ์นั้นดูเลวร้ายมากเพียงใดหรือ อาหลวนพยักหน้า เอ่ยเสียงต่ำว่า บ่าวกับชิงเกอคอยอยู่ปรนนิบัติท่านตลอดเวลา เดิมก็มิทราบสิ่งใด แต่เมื่อถึงยามอาหารค่ำ ไม่มีผู้ใดมาเชิญท่านไปกินข้าวเลย ครั้นเลยเวลาอาหารค่ำไปแล้ว หวังเฟยจึงส่งสาวใช้นำอาหารมาให้ บ่าวรู้สึกว่ามันแปลกๆ กลัวว่าจะมีอันใดเดือดร้อนมาถึงท่าน จึงไปหาองค์หญิงชูหยา แต่กลับมิได้พบกับองค์หญิงชูหยา คนในเรือนขององค์หญิงก็ดูแปลกๆไป บ่าวมิกล้าสอบถามอันใด จึงได้แต่กลับมาเจ้าค่ะ แต่ตอนที่ท่านยังหลับอยู่นั้น มีสาวใช้ผู้หนึ่งมาหาบ่าว บอกว่าเป็นสาวใช้ขององค์หญิงชูหยา องค์หญิงให้นางมาหาท่าน หากท่านตื่นแล้วให้ไปหาองค์หญิงเจ้าค่ะ อาหลวนพูด พลางมองเจินเมี่ยวด้วยความกังวล แต่ก็ยังเอ่ยต่ออีกว่า แล้วสาวใช้ผู้นั้นได้เล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟัง เพื่อท่านจะได้ทราบว่าควรทำเช่นไร บทกลนั้นถูกอ่านในการละเล่นร่ายบทกลแล้วเมื่อวาน นายท่านทั้งหลายที่ร่วมละเล่น ต่างก็ได้ยินกันหมด ครั้นหวังเฟยทราบเรื่อง ก็มิได้กระทำอันใดทันที แต่ใจนั้นเดือดดาลยิ่ง หลังจากงานร่ายบทกลจบลง องค์หญิงชูหยาก็ไปที่เรือนหวังเฟย และมิได้กลับออกมาเลยเจ้าค่ะ หลังส่างเมาก็มิใคร่จะสบายตัวนัก ยามนี้เจินเมี่ยวจึงยิ่งรู้สึกปวดศีรษะ นางยื่นมือออกมานวดขมับตน นางเดินอยู่ภายในห้องเพียงสองก้าวก็รู้สึกว่ากลิ่นหอมภายในห้องนั้นหอมเกินไป จึงเอ่ยขึ้นว่า เปิดหน้าต่าง ระบายกลิ่นออกหน่อยเถิด อาหลวนรีบเดินไปเปิดหน้าต่าง นางทราบว่านายตนมิชอบกลิ่นกำยานหอมมาแต่ไหนแต่ไร แต่เพราะเมื่อวานเมาสุรา นางกลัวว่าหากเปิดหน้าต่างแล้วอาจเป็นไข้ จึงได้แต่ปล่อยเลยตามเลย เจินเมี่ยวยืนสูดลมหายใจอยู่ข้างหน้าต่างครู่หนึ่ง หัวใจที่เต้นระส่ำนั้นจึงค่อยๆสงบลง ต้นไม้เก่าแก่นอกหน้าต่างนั้นดูไม่ออกว่าเป็นต้นอะไร บนกิ่งไม้ไร้ใบนั้นปกคลุมไปด้วยหิมะชั้นหนึ่ง แสงอาทิตย์ที่เพิ่งพ้นขอบฟ้าสาดทอลงมากระทบนั้นช่างเจิดจ้าสว่างตายิ่ง ต้นไม้เก่าแก่ที่ไม่มีใบไม้ปกปิดไว้ กลับคล้ายต้นไม้หยกต้นหนึ่งก็มิปาน บนหลังคาเรือนหลังหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปนั้นมิอาจแยกแยะสีของมันได้เลย มีเพียงพื้นหิมะขาวสะอาดปกคลุมไว้ดูเจิดจ้ายิ่ง หิมะตกอีกแล้วหรือ เจ้าค่ะ ตกทั้งคืนเลยเจ้าค่ะ อาหลวนเอ่ย เมื่อคืนนางกังวลว่าจะเกิดเรื่องอันใดหรือไม่ จึงนอนไม่หลับตลอดคืน ไปเถิด เจินเมี่ยวผ่อนลมหายใจออกมาช้าๆ ต้าไหนใน ชิงเกอขยี้ตาแล้วลุกขึ้นมา เจินเมี่ยวหันกลับไปมอง แล้วเอ่ยขึ้น ชิงเกอ ข้าจะไปหาหวังเฟยกับอาหลวน เจ้าอยู่ที่นี่เถิด ชิงเกอเป็นคนซื่อๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็มิได้ถามอีก เพียงพยักหน้ารับเท่านั้น อาหลวนรีบรับเอาเสื้อกันลมมาคลุมให้เจินเมี่ยว นายบ่าวจึงค่อยออกจากเรือน โดยมีสาวใช้ของที่นี่เป็นผู้นำทางไป เมื่อออกไปข้างนอก เจินเมี่ยวก็พลันรู้สึกหนาวขึ้นมาจับใจ นางกระชับคอเสื้อตน ทั้งยังกอดเตาอุ่นมือแน่น จึงก้าวเท้าเดินไปยังเรือนของหวังเฟยอย่างทุลักทุเล ตลอดทางที่พบสาวใช้ ทุกคนต่างย่อกายคารวะนาง ปากก็เรียกว่าเจียหมิงเซียนจู หากเป็นเมื่อวาน ยามสาวใช้เหล่านี้แสดงท่าทีนอบน้อม ทั้งเรียกนางด้วยนามใหม่ที่ได้รับ นางอาจจะรู้สึกอึดอัดไม่เป็นตนเอง แต่ยามนี้นางมีเรื่องร้อนใจ สีหน้าที่เผยออกมากลับดูเคร่งขรึมอย่างที่สุด ความเคร่งขรึมเช่นนี้สำหรับสาวใช้ทั้งหลายนั้น เรียกได้ว่าเป็นท่าทีอันพึงมีของผู้มีบรรดาศักดิ์สูงส่งทั้งหลาย เดิมบ่าวไพร่ในจวนอ๋อง ยามออกไปข้างนอกนั้น ยังมีหน้ามีตากว่าขุนนางเล็กๆเสียอีก สาวใช้ที่เจินเมี่ยวพบอยู่ตลอดทาง แม้นจะนอบน้อมทั้งยังคารวะนาง แต่ในใจกลับยังคงเฝ้าสังเกต และจับผิดเซียนจู่คนใหม่ผู้นี้ ทว่ายามนี้ใจอันมิยอมรับนับถือกลับค่อยๆลดน้อยถอยลง ผู้ที่มีปากมากหน่อยก็จะเอ่ยว่า อย่างไรก็เป็นเซียนจู่ที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้งด้วยพระองค์เอง รูปโฉมท่าทีกับงดงามดุจกิ่งทองใบหยก ส่วนสาวใช้ที่รับรู้เรื่องเมื่อวานนี้ กลับลอบถอนหายใจอยู่เงียบๆ ในใจก็กล่าวว่าแม้นกิ่งทองใบหยกอันแท้จริงก็ทำเรื่องผิดพลาดได้เช่นกัน เจินเมี่ยวหยุดอยู่หน้าประตูเรือนหวังเฟย นางเงยหน้าขึ้นมองคราหนึ่ง กำแพงเป็นอิฐสีทึบ หน้าต่างลายฉลุนั้นสามารถมองเห็นเงารางๆของคนในเรือนได้เลือนๆ ต้นสนและต้นเหมยปูลาดด้วยพื้นสีเงิน มีเพียงภูผาจำลองเท่านั้นที่ตั้งตระหง่านอยู่เพียงหนึ่งเดียว เสียงน้ำไหลเอื่อยๆ บริเวณโดยรอบมีดอกไม้หลากหลายสีขึ้นเต็มไปหมด เมื่อมองจากที่ไกลๆ ก็เห็นเป็นสีแดงสีม่วงปกคลุมไปทั่ว แต่กลับแยกไม่ออกว่ามีดอกไม้ชนิดใดบ้าง เจินเมี่ยวกดข่มความสงสัยตนไว้ นางเพียงเอ่ยอย่างทอดถอนใจอยู่ในอกว่า ไม่เสียทีที่เป็นจวนอ๋อง เพียงเห็นทัศนียภาพในเรือนอ๋องแล้ว ก็มิได้ด้อยไปกว่าอุทยานหลวงที่นางเคยไปสักเท่าใดเลย ต้าไหนใน เข้าไปเถิดเจ้าค่ะ อาหลวนเอ่ยเตือนขึ้น เจินเมี่ยวจึงเลิกคิดฟุ้งซ่าน แล้วก้าวเท้าข้ามประตูไป นางเดินตามสาวใช้ หน้าตางดงามผู้หนึ่งไป แต่ในใจกลับหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นสาวใช้ทั้งหลายที่เดินออกมา มิกล้าแม้แต่จะหายใจดัง ก็ทราบว่าเรื่องราวมิใคร่จะดีนัก เจินเมี่ยวจึงกั้นหายใจอึดหนึ่ง นางสงสัยกระทั่งว่าที่สาวใช้ผู้นั้นไปบอกอาหลวนว่าให้นางมาที่นี่ ที่แท้แล้วเป็นความปรารถนาของชูหยาจิ้นจู่หรือหวังเฟยกันแน่ ท่านเกิดข้ายังมิเกิด ท่านเกิดท่านกับชรา หากมีคนคิดให้ลึกเสียหน่อย กล้าคาดเดาสักนิด จะนึกไปถึงท่านลุงรองของนางหรือไม่ กรบทนี้ความหมายช่างชัดเจนนัก ชูหยาจิ้นจู่รั้งตัวอยู่ที่เป่ยเหออยู่นาน ผู้ที่นางพบปะมากที่สุดก็คือท่านลุงรอง ผู้มีรูปโฉมดุจเซียนของนางนั่นเอง องค์หญิงในราชวงศ์มีความรักให้แก่ขุนนางในราชสำนักที่อายุมากกว่านางถึง20กว่าปี แค่มีข่าวลือแพร่ออกไปแม้เพียงนิด อย่าว่าแต่การอภิเษกไปยังแดนไกลของชูหยาจะต้องล้มเลิกเลย เกรงว่าตำแหน่งขุนนางของลุงรองของนางก็คงไม่เหลือแล้ว นี่เป็นเรื่องอัปยศที่สุดเลยทีเดียว เจินเมี่ยวเพียงแค้นที่ตอนนั้นตนเองมิเตือนชูหยาจิ้นจู่ไว้สักหน่อย แต่นางจำได้ว่าชูหยาเป็นคนที่เข้าใจทุกอย่างถึงเพียงนั้น เหตุใดจึงได้ทำเรื่องเลอะเลือนเช่นนี้ได้เล่า เจียหมิง เสียงหนึ่งเรียกให้เจินเมี่ยวตื่นจากภวังค์ เจินเมี่ยวตาลายเห็นหุ่นหยงอ๋องอ้วนกลมเป็นลูกหนังลูกหนึ่งไป เมื่อรู้ตัวก็รีบย่อกายคารวะทันที เจียหมิงคารวะบิดาบุญธรรม หยงอ๋องมีสีหน้ากัดกุ้มทุกข์ทนอย่างที่สุด เจียหมิง เจ้าเรียกข้าว่าท่านพ่อ เช่นเดียวกับชูหยาเถิด เจินเมี่ยวรู้สึกขัดเขินอยู่บ้าง แม้ในยุคสมัยของต้าโจว หากยอมรับผู้ใดเป็นบุตรบุญธรรม ก็ย่อมต้องปฏิบัติเช่นบุตรแท้ๆไม่ต่างกัน แต่อย่างไรนางก็มิได้เกิดและเติบโตที่นี่ จะให้คุ้นชินในทันทีก็ยังคงทำไม่ได้ มิเช่นนั้นก็เรียกพ่อบุญธรรมเถิด เรียกบิดาบุญธรรมดูห่างเหินยิ่ง ข้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดียิ่ง หยงอ๋องลูบหน้าอกตนคราหนึ่ง พ่อบุญธรรมหรือ เจินเมี่ยวขนลุกขึ้นมา เรียกท่านพ่อยังดีเสียกว่า เช่นนี้เท่ากับมิได้ให้ทางเลือกใดกับนางเลยจริงๆ ท่านพ่อ หยงอ๋องรับคำคราหนึ่ง แล้วขยี้ตาตน เจียหมิง เจ้ารีบไปขอร้องท่านแม่เจ้า ให้ปล่อยชูหยาทีเถิด พ่อพูดแล้วมิได้ผล คงต้องให้เจ้าช่วยแล้ว ชูหยา หยงอ๋องแทบน้ำตาร่วงลงมา มารดาเจ้าใจดำนัก นางมิให้ชูหยากินข้าว ทั้งยังตีนางอีก เมื่อมองหยงอ๋องผู้น่าสงสาร อารมณ์อันหนักอึ้งของเจินเมี่ยว ก็พลันผ่อนคลายลงมาเล็กน้อย หยงอ๋องผู้นี้ ช่างเป็นคนประหลาดนัก ชมชอบเลี้ยงนกชนสุนัข ดื่มกินเที่ยวเล่นสนุกทุกชนิดไม่มีขาด ทั้งยังชอบดูละครชมสาวงาม ทว่ากลับกลัวภรรยายิ่ง กระทั่งตอนนี้ก็มีชูหยาและอ่องน้อยเพียงสองคนเท่านั้น อย่าว่าแต่ลูกอนุอันใดเลย แม้แต่ชายารองก็ไม่มีแม้เพียงคน แน่นอนว่าย่อมต้องมีสาวใช้ธงฝังสักคนสองคน แต่ก็มิจำเป็นต้องเอ่ยถึงดอก สาวใช้ธงฝังนับไม่ได้แม้เพียงอนุ นายท่านทั้งหลายใช้เบื่อแล้วก็ส่งต่อให้ผู้อื่น หรือไม่ก็มอบเป็นรางวัลให้ข้ารับใช้ตนไป อย่างเห็นเป็นเรื่องธรรมดายิ่ง เจ้าก็บอกว่าอยากจะพบชูหยา มารดาเจ้าย่อมไม่มีทางหักหน้าเจ้าแน่ พ่อจะรอพวกเจ้าอยู่ตรงนี้ เจินเมี่ยวพยักหน้า แต่ในใจกลับรู้สึกอิจฉาขึ้นมาเล็กน้อย มิต้องเก่งกาจมากความสามารถ ท่าทีสูงส่งสง่างาม มีบิดาที่รัก และเห็นเจ้าเป็นดั่งดวงใจเช่นนี้ ช่างเป็นโชคอันดีที่สุดจริงๆ หรือเพราะหยงอ๋องรักทนุถนอมชูหยาเช่นนี้ ชูหยาจึงชมชอบบุรุษที่มีอายุไปโดยปริยาย นางถึงได้มีใจให้กับลุงรองของตน ครั้นคิดถึงท่านลุงรอง ที่มีรูปโฉมดุจเทพเซียน แล้วหันมองหยงอ๋อง สูงกว้างไม่ต่างกันตรงหน้าแล้ว เจินเมี่ยวก็ส่ายหน้าทันที ช่างเถิด นางมิจำเป็นต้องหาเหตุผลอื่นแล้ว อย่างไรเหตุผลที่ว่าคนเรามักชมชอบความสวยงามนั้น ดูจะน่าเชื่อถือกว่าสักหน่อย เจินเมี่ยวเดินเข้าไปในห้อง ภายใต้ดวงตาอันเผาร้อนของหยงอ๋อง เจียหมิง เจ้ามาแล้วหรือ นั่งเถิด หวังเฟยนั่งอยู่บนเก้าอี้ไท่ซือ ความเหนื่อยล้าบนใบหน้านั้น ยากจะปิดบังเอาไว้ได้ เจินเมี่ยวรีบเปลี่ยนวาจาที่ติดอยู่ปลายลิ้นตน นางย่อกายคารวะ เจียหมิงคารวะท่านแม่ หวังเฟยอึ้งงันไป ตามด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ นั่งเถิด ระหว่างทางที่เดินมาคงหนาวยิ่ง เมื่อวานหลับสบายดีหรือไม่ ผู้มีบรรดาศักดิ์สูงส่งเช่นหวังเฟย ไม่ว่าจะมีเรื่องดีหรือร้าย ก็มักไม่แสดงออกมาแม้เพียงเล็กน้อย เจินเมี่ยวดูความรู้สึกที่แท้จริงของนางไม่ออกเลย กระทั่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดเรื่องบทกลเช่นนั้นขึ้น นางจะโกรธเคืองมาถึงตนด้วยหรือไม่ อย่างไรเสีย หากไม่มีงานเลี้ยงรับนางเป็นบุตรบุญธรรม ก็คงไม่มีการละเล่นร่ายบทกลแน่ ทั้งตำแหน่งเซียนจู่นี้ของนาง รวมทั้งเรื่องที่พระชายาหยงอ๋อง รับนางเป็นบุตรบุญธรรมนั้น ความจริงเป็นพระประสงค์ขององค์จักรพรรดิ การพูดคุยกับพระชายานั้นก็ทำไปตามธรรมชาติของตนเถิด นางเงียบไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยออกไปตามตรงว่า ท่านแม่ ท่านพ่อบอกว่าชูหยาทำให้ท่านโมโหหรือเจ้าคะ หวังเฟยมีสีหน้าขรึมลง มุมปากหวังเฟยขยับขึ้นเล็กน้อย แต่มิได้เอ่ยสิ่งใด สุดท้ายก็ส่ายหน้า ช่างเถิด แล้วกำชับสาวรับใช้ข้างกายว่า พาเจียหมิงเซียนจู่เข้าไปข้างในเถิด เจินเมี่ยวถึงถูกนำไปยังห้องหนวนเก๋อ นางเห็นชูหยาจิ้นจู่นอนคว่ำอยู่บนเตียง เมื่อได้ยินเสียงก็หันหน้ามามอง คนทั้งสองสบตากัน ชูหยาจิ้นจู่ตบที่ขอบเตียงตน คุณหนูสี่ ในที่สุดเจ้าก็มาเสียที พวกเจ้าออกไปให้หมด สาวใช้ในห้องต่างออกไปหมดแล้ว เจินเมี่ยวก็รีบเดินเข้าไปนั่งลงด้านข้าง พิจารณานางอย่างละเอียด แล้วเอ่ยขึ้นด้วยความตกใจ ชูหยา บั้นท้ายท่าน อย่าพูดถึงเลย ถูกท่านแม่ตีนะสิ ริมฝีปากเจินเมี่ยวขยับคราหนึ่ง แต่ก็ไม่ทราบจะเอ่ยสิ่งใดดี คิดไม่ถึงว่าพระชายาจะโมโหร้ายปานนี้ ชูหยาโตเพียงนี้แล้ว แต่กลับยังตีก้นนาง บทกลนั้น เมื่อได้ยินคำนี้ ใบหน้าชูหยาจิ้นจู่ก็ขาวซีดไปทันที ดวงตาปรากฏความโกรธกรุ่น แล้วเปลี่ยนเป็นการตำหนิตน นางเอ่ยเสียงแผ่วว่า ข้าเขียนไว้ก่อนหน้านี้ เจินเมี่ยวอ้าปากขึ้น รู้สึกลำคอร้อนเผา เสียงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ท่านลุงรองของข้า ใบหน้าชูหยาจิ้นจู่แดงเรื่อขึ้นมา นางเอ่ยเสียงต่ำว่า เขาย่อมไม่รู้แม้เพียงสักนิด ฮ่า เจินเมี่ยวรู้สึกโล่งใจ แต่เมื่อคิดอีกที แม้ว่าลุงรองจะไม่รู้เรื่องใด แต่หากข่าวลือเช่นนี้แพร่ออกไป ก็มากพอจะทำให้เขาตายได้ ใจของนางก็กัดกุ้มขึ้นมาอีก บทกลอนนั้นข้าเขียนเสร็จแล้วก็ให้สาวใช้นำไปเผาทันที ผู้ใดจะทราบว่า แล้วสาวใช้ผู้นั้นเล่า ชูหยาจิ้นจู่เอ่ยเสียงสั่น ตายแล้วนะสิ เกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้น สิ่งที่ท่านแม่ทำสิ่งแรก ก็คือจับสาวใช้ของข้าทุกคนมารวมกัน แต่ชิวเตี๋ยกับแขวนคอตายอยู่ที่เรือนปีกข้าง รอจนมีคนไปเห็น ร่างนางก็แข็งแล้ว กล่าวถึงตรงนี้ ชูหยาจิ้นจู่กับมิอาจอดกลั้นได้อีกต่อไป คุณหนูสี่ เจ้าบอกข้าทีว่าเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ ชิวเตี๋ยเป็นสาวใช้ข้างกายข้ามาตั้งแต่เล็ก นางทำร้ายข้าเช่นนี้ ข้าไม่เข้าใจจริงๆ เจินเมี่ยวตบบ่าชูหยาจิ้นจู่คราหนึ่ง ชูหยา เรื่องเหล่านี้จะต้องมีคนสืบหาต้นตอแน่ สำคัญคือตอนนี้บทกลอนนั้นของท่านจะมีคนนำไปเล่าลือเลอะเทอะหรือไม่ ดังนั้นข้าจึงมีเรื่องอยากขอร้องเจ้า ท่านว่ามา ชูหยาจิ้นจู่ประคองเอวตนไว้ แล้วเอ่ยถามอย่างลับๆล่อๆว่า ศัตรูของลุงรองเจ้าคือผู้ใด ฮะ เจินเมี่ยวคิดว่าตนฟังผิดไป ชูหยาจิ้นจู่กัดริมฝีปาก ให้หลัวซื่อจือลอบสืบดูว่าศัตรูของลุงรองเจ้ามีผู้ใดบ้าง ชูหยา ความหมายของท่านคือ ชูหยาจิ้นจู่หลุบม่านตาลง นางเอ่ยอย่างละอายใจอยู่บ้างว่า รอให้หลัวซื่อจือสืบจนรู้ว่าคนพวกนั้นมีใครบ้าง เจ้าก็เขียนรายชื่อมาให้ข้า ข้าจะเลือกคนที่เหมาะสมสักคน ก็เป็นเขานั่นแล เจินเมี่ยวกับสูดปากคราหนึ่ง ชูหยา ท่านพูดให้ชัดเจน อันใดที่เรียกว่า ก็เป็นเขานั่นแล ฮะ นางไม่รู้ว่าควรจะไปคาดหวังวิธีการดีๆอันใดกับกิ่งทองใบหยกที่เติบโตมาท่ามกลางผู้คนที่คอยเอาใจ แต่ชูหยาร้อนใจกว่าตนเสียอีก เจ้าตกใจอันใด ชูหยาจิ้นจู่กรอกตาไปมา นางเอ่ยอย่างคล่องปาก คล้ายได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้ว อย่างไรข้าก็ต้องอภิเษกออกไป เรื่องนี้เสด็จลุงย่อมต้องเก็บไว้ให้เงียบ อย่างมากพวกเขาก็ได้แต่คาดเดา แต่ข้าก็รู้ดี แม้นภายนอกจะเก็บงำไว้ แต่เมื่อเสด็จลุงสืบจนทราบว่าคนผู้นั้นเป็นใคร คนผู้นั้นจะต้องสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่แน่ว่าอาจสูญเสียตำแหน่งของขุนนางด้วย ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าก็จะเลือกผู้ที่เป็นศัตรูของเขา และเป็นสิ่งเดียวที่ข้าจะทำเพื่อเขาได้แล้ว เจินเมี่ยวตาถลน ปากอ้าค้าง คุณหนูสี่ เจ้าจะช่วยข้าหรือไม่ ชูหยาจิ้นจู่ยื่นมือออกมาดึงแขนเสื้อนาง เจินเมี่ยวกุมขมับตนแล้วจึงเอ่ยว่า ชูหยา เรื่องนี้ข้าทำไม่ได้ อันใดกัน ชูหยาจิ้นจู่เม้มริมฝีปากแน่น นางพิจารณาเจินเมี่ยวอย่างถี่ถ้วน แล้วถอนหายใจออกมา ข้ารู้ว่าเจ้าคิดว่าทำเช่นนี้ช่างไร้คุณธรรมยิ่ง แต่เรื่องนี้หากมิหาแพะรับบาป เขาก็จะตกอยู่ในอันตราย และเขาก็เป็นท่านลุงรองของเจ้า ดั่งคำกล่าวที่ว่าเสียสละชีพตนก็มิยอมให้สหายต้องตาย เคยได้ยินบ้างหรือไม่ อีกอย่างข้าก็มิได้ถึงขั้นฆ่าชีวิตใคร อย่างมากก็แค่ไร้ตำแหน่ง ฮึคนที่เป็นศัตรูกับเขานั้นย่อมมิใช่คนดีอันใด หากราชสำนักมีคนเช่นนี้น้อยลงอีกสักหน่อย ก็นับว่าเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดิน กล่าวเช่นนี้ ท่านก็นับว่าเป็นผู้ทำคุณประโยชน์อย่างหาที่สุดมิได้แล้วหรือ เจินเมี่ยวกรอกตาคราหนึ่ง โอ๊ย คุณหนูสี่ผู้แสนดี เจ้าช่วยข้าสักคราเถิด ชูหยาจิ้นจู่ดึงแขนเสื้อของเจินเมี่ยวไว้พลางขอร้อง คิดไม่ถึงว่าจะกระเทือนไปถึงแผล นางจึงร้องโหยหวนออกมาอย่างน่าเวทนา
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ